เอาโอเค โอเค นี่นะ
พระราชกำหนดบริหารราชการกสถาน
นี่เป็นความผิดอื่นด้วยไหมก็บอกว่า จะตอบว่าเนี่ยการรวมกลุ่มในช่วงนี้นอกจากผิดการพนันแล้วเนี่ยเราจะต้องแจ้งข้อหาด้วยว่า เขาฝ่าฝืน พระราชกำหนด สถานการณ์การควบคุมสถานการณ์ในใน ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยประมาณ
สิบโมง
สิบโมงมาสิบโมงครับ
เดี๋ยว มีโอกาสที่แพร่เชื้อซึ่งกันและกัน
ครับพี่
ไม่ได้
ครับพี่
ก็ใช่ไงแต่คนทำงานโดยมีพี่ต้องเป็นหัวหน้าไม่มีหน้าเป็น
ขอพัดลมด้วย ร้อน
ข้างหลัง
ไม่ทำรู้นะรู้ไม่มึงอ่ะ
ผมเอาไปสองอัน
เกิดจากข้อหาอะไรวะครับเบื้องต้น
เอ่อ ปกติพบการทำผิดนี้ก็เป็นการความผิดพรบการพรบการพนันนะครับในในกรณีที่ลักลอบการเล่นการพนันไฮโล ซึ่งพนันเอาทรัพย์สินโดยมารยาทซึ่งเป็นการทำผิดกฎหมายตามปกติอยู่แล้ว ครับ
แล้วมีข้อหาอื่นไหมครับ
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโรคไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับได้มีพระราชกำหนดบริหารราชการในภาวะฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ห้ามไม่ให้มีการรวมกลุ่มกันเนื่องจากว่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อ ซึ่งอาจจะเป็นเชื้อโรคไวรัสนี้ซึ่งกันและกันนะครับจะต้องแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพระราชกำหนด สถานการณ์ฉุกเฉินนี้ด้วยนะครับ
อยากฝากเตือนอะไรกับผู้ที่เล่นการพนันหรือเกี่ยวในช่วงนี้ครับ
ครับช่วงนี้นี่ก็ต้องหนึ่งการพนันเป็นความผิดในตัวเองอยู่แล้วสองนะครับในกรณีที่มีพระราชกำหนด บริหารราชการแผ่นดินในภาวะฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ออกมากำกับกำชับแล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนะครับเพื่อเป็นการช่วยกันในการระงับการแพร่กระจายของเชื้อโรคส่วนหนึ่งนะครับและกับการปฏิบัติการการกฎหมายให้เป็นมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นครับ